สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมมื้อนี้มาพบพอผมเนี่ยพี่น้องครับชุมแพ Channel ครับ มื้อนี้ผมก็อยู่ชายทะเลบางพลัดพี่น้องมื้อนี้พากันมาหว่านแหครับหว่านปลาหมึกหว่านกุ้งพี่น้องน้ำกำลังขึ้นมื้อนี้อากาศดีครับครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยพี่น้องเลยมื้อนี้นะมันแท้ๆครับมื้อนี้ไปเลยพี่น้อง สุดยอดพี่น้องครับผม หว่านบาทสองบาทแรกกับเขายังคักเลยครับ มาเบิ่งฟังพี่เบิ่ง
นี่แหละกุ้งงี้เลย มันเล็บ
กุ้งกับเขาพี่น้อง
กุ้งงี้ตัวนี้ไง ที่ปลากระบอก
โอ้ปลากระบอกงี้พี่น้อง นี่ครับนี่ครับเบิ้ง โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอด
นี่กุ้งตัวนี้ไง
โอ้ยเบิ้งพี่น้องเบิ้งครับเบิ้ง สุดยอดพี่น้องนี่ครับเบิ้ง ว้าว
กุ้งให้ได้
วันนี้มาแหสองปากพี่น้อง
เออนี่กุ้งงี้นี่เห็นไหม
เอาเอา
ดีตึ๊บตึ๊บครับดีตึ๊บตึ๊บครับ
เอาออกเอาออกเอาออก โอ้ยยังนี่ปลายังนี่
ปลาสาก ปลาสากเลยครับ
ภาษากูภาษาขม่าครับพี่น้อง
กุ้งก็มีครับ
โอ้ภาษาขม่าพี่น้อง
พดพดตู้พด
พดพดช่วยกันพดช่วยกันพดช่วยกันเดี๋ยวยืนบุทับกล้อง
กุ้งมันน้องตัวนี้ก็เห็น
ไหลมาจากพ่อบนมึงดูว่าอยู่ข้างบนบ่
โอ้ยนี่พ้องเหมือนกัน นี่นี่เห็นบ่มาแล้วนั่น
โอ้พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ้งนี่
นั่น
โอ้ยพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งกุ้งพี่น้องเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงไปแม่เนาะ
โอ้ยพี่น้อง
ฮะ
สุดยอดพี่น้องเลย
พดพดได้นะครับพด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  ภาษาเอ็นไหมไอ้ว่าแล้วมันดีตึ๊บตึ๊บไหม
ภาษากันมาครับภาษากันมาเฮ้ยตัวนึงต้องดีๆที่นี่เอามาแม่น่ะ
เป็นเฮียผมเฮียผม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ออกกี่นะ กูงี้กูงี้กำลังเขาเว้ย
กุ้งใส่หม้อออก มะกุยได้บ่หันนี่มะกุ้ง เอาพดไหมตู้
หัวน้ำขึ้นพี่น้อง ชาติทะเลบางพลัดครับมื้อนี้จังหวัดพังงาครับ ทีมงานเข้ามานี่ชุมแพ Channel วันนี้
ตู้ไอ้ไอ้ตรงมันมันมันทุ่มมา
โอเคพี่น้องเอ้ย
พดได้ไหมครับพดพดไล่ได้ไหม
ถือว่าโอเคอยู่ครับมื้อนี้ครับ
เออไล่ไล่ออกไปเลยเพราะว่ามันบ่เคยเห็นเห็นมันเห็นมันสั่นง่ายดิ อันนี้คันในของกันโม่แตกเลย
นั่นนี่ยังนี่โอ้ใบไม้
อ๋อไม่กุ้งตัวนึงอีดีนะ
เอาเอาไม่ไม่หลุดดิ
กุ้งกับปลาสากไหมมาน้ำกันไหม
น้องพี่น้องครับ สองบาทแรกพี่น้อง ปลากระบอกตัวหนึ่งครับปลาสากตัวหนึ่งแล้วก็กุ้งพี่น้อง ตามบ่ตามบ่
ปลาน้อยขี้ปูเขามอง
โอ้ยปู ปูหน่อยปูงี้นั่น อุ้ยปูงี้พี่น้องโอ้ สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ปูมาครับห้าสอง
ปูมางี้โอ้
ห้าสองครับห้าสอง
พี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้ง
ห้าสองครับปูมาห้าสองครับ
โอ้ สวยงามพี่น้อง
ครับปูมา
สวยงามครับสวยงาม
มีปูมาอันนี้
ปูมาอย่างงี้ปูมาอย่างงี้
ครับอันนี้คือปลาหัวกวดครับพี่น้องตาเหลี่ยมๆนี่ครับ
เออปลาหัวกวดครับครับครับสุดยอดสุดยอด
เขาเรียกปลาหัวกวดครับ ครับ
อ้าวพี่น้องเลย ตัวนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งปลาคุณครับพี่น้อง
พูดออกนี่
ป๊าด
ใช้งานมี
เบิ้งพี่น้องเบิ้งกุ้งครับกุ้ง
เนี่ยปูมาพูดออกนี่
ป๊าด โอ้กุ้งตัวนี้ครับพี่น้องเลย
มันกรอกได้หันแล้วมันมันตัวไหน
ปูมาไม่ตัวแล้วครับ ปูมาไม่อีกแล้ว โอ้สุดยอดพี่น้องเลยมื้อนี้ ถือว่าโอเคแล้วครับมื้อนี้ครับ
นี่
เอาทางมาเสร็จมาเด้อ
ครับปวดเหนียวก่อน ท่านนี่ก็ปวดอยู่ยกไปได้ทำยกไปได้
อ๋อพี่น้อง เอาต่อครับผม ตื่นเต้นพี่น้องหาวคักอยู่ครับมันไหนดีพี่น้องเลยเบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งนะครับเบิ่งพี่น้องเอ้ย
นี่มาปูหลายเลย มือมือมีคลิป
โอ้มาอีกแล้วยังพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ กุ้ง กุ้งทะเลสดๆเลย พี่น้อง นี่ครับ
ตัวงามเลยเนาะ โอ้ เก็บตีนมาไว้เนี่ย
บ่ใส่เกือบลงมาแล้ว บ่หูนะ
หัวโยกเกือบแสนใส่ลงมาเลยนี่ขันยังไงมันบดเก็บตีน เล็กๆเอาหินเนี่ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ
คันนี่ครับปักเลย
เนี่ยเนี่ยได้
โอ้ โกนัดก็ได้โกนัดก็ได้เว้ย
นอนได้มึกนี่
ผมมึกกับกุ้งครับ
โอ้มึกกับเขาพี่น้องมึกกับเขาครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
บาทละตัวสองตัวไปนี่แหละครับผม ครับ
ไป
ของหายาก
อุ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง นี่
โมเมนต์
ไปนี่เร็ว
อันอันนี้ปลาปลาปลาอันกุดกุดครับ
โอ้มาอีกตัวน้องพี่น้องเอ้ย
คนที่น้ำเก็บ
พี่น้องครับ
ปักเลยคันนี้ด้วย
พี่น้องโอ้
ทำเรียบน้ำมือถือก็
สวยเลยสวย
น้ำไหม
โอ้ยยังห้องเด็กปันน้
ปลาหมึกก็มีพี่น้องปลาหมึกครับ
ำนี่ห้องเด็กปันน้ำนี่
เออ
ห้องเด็กปันน้ำ
เอ้เนาะเออ
นี่พี่น้อง มึกกระดอง
เอาไม่
พูดหรอวะ พูดเลยไอ้ขาดขึ้นมาเก็บตีนเลย ตัวเล็กมันมีน้ำบดมันมีน้ำปักเลยเลย
โอ้ลุงจับได้ได้ได้จับ
แม่กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งเล็กกุ้งเล็กอ่านี่แหละครับผมนี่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 แหละ
อ่าได้แล้วเอาอีกเล็กตัวหนึ่งเล็กตัวหนึ่ง
เอาข้าวดิแพง
อุ้ย
ไม่เราเนี่ยปัก
ตอดเจ็บแต่เที่ยได้นี่
เอ๊ะ
ตัวนึงน้ำเด็บ
ปลายางต้น
แมน
มืดเมียง
ที่ปักเก็บพี่ตายบางหัน
ปลายาง
ปักเมื่อแกคันอย่างงี้จุนี่ เอาทีมมันในแพ้สันดิขึ้นโคกมัน ปล่อยน้ำได้ปล่อยน้ำปล่อยน้ำ
เอาตู้ไปปลดเหมือนตู้
สวย
เดี๋ยวคน
ก็ถอดเสียทิมไม่กัน
ว้าน็อตหาสองมีหยังเด็ดเนาะน็อตหาสอง
ครับผมกุ้งไล่เสียครับ
ฮะ
กุ้งไล่เสีย
กุ้งในเสือ
ครับกุ้งไล่เสีย
ใส่บังดู
นี่นี่นี่คือกุ้งไล่เสียครับ
แอนวะ
ครับนี่ครับกุ้งไล่กุ้งกุ้งไล่เสือนี่ครับ
โอ้ บังพี่น้องโอ้มาอีกตัวเลยครับพี่น้องเอ้ย
ครับ นี่นี่ตัวนี้คือกิโลละสองพันห้าครับผมกุ้งไล่เสือ
โอ้พี่น้องมึงมึงมึง
นี่ครับกุ้งไล่เสือ
โทรศัพท์สั่นยังไงพี่น้องเด้อ ผมตื่นเต้นครับผม โอ้
นี่ครับกุ้งไล่เสือ
ยำก็เนาะ
แม่นนี่นี่นี่คือ
บังพี่น้องเบิ้ง
นี่ครับ
โอ้ยเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
ปล่อยแบมือ
โอ้ยเดี๋ยวสิดีต้องน้ำนี่
นี่กุ้งไล่เสือ
โอเคครับผม เจ๋งพี่น้องเลย นะครับเบิ้ง ปูมามาควันเลยครับบานที่นี่
ไม่ไม่ใช่จับไม่จับมาก
ฮะ
ปูมาพี่น้องสองตัวนะครับติดแหครับ
ทำไมอ่ะ อ่ะพี่เดฟ
มีบักจ้องมองน้อยพร้อมปลากระเบียนน้อยพี่น้องมันยังนี่ <laughs> เบิ้งพี่น้องแม่หนาทะเลครับพี่น้องเบิ้ง เบิ้งครับพี่น้อง เอ้ยหนึ่งตัวครับผม ดูซิตัวอะไรตัวผู้ตัวเมีย
อุ้ยระวัง มันแห้งมันเล็ก
เล็กกับจิวเลี้ยว นี่พี่น้องอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งไม่อีกตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ย เอ้ยโอ้ยพี่น้องเบิ้งครับผม จักตัวผู้ตัวเมียนะมันที่พี่น้องเลย กุ้งทะเลนะพี่น้องเด้อ
นี่เสียบเอาไม้เมื่อกี้ไปไหน
ไม้อยู่นั้นเมื่อกี้ไม้อยู่นั้น
ฮะ
ไม้อยู่นี่
โอ้ย
ยอดหนีบเลย
โอ้โอ้นี่อยู่นี่
นี่
หนีบหนีบไป หนีบได้ไหม
นี่ใส่ นี่ อะไรแพ้หวานหวานสนั่น
แน่นอน
แจ๋ว
ว้าว ว้าว
อันนี้คือจีนะอันนั้นคือย่างเออ
ปลา อีปลากุ้งเอ่อปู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 ปรู ปูหน่อยจ้า
ย่างเลยบนนี้
อย่างเลย
อย่างเลยอย่างเลยเอามาอย่างมาลด
ตายอะไรแบบ
ลงไปอีกอะไรอีกกัน
ตัวหน่อยก็มีตีอ่ะ
วิธีหากินแบบง่ายๆเนาะ
อุ้ยขาหักสับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
บูยังนี่
พี่พัดถ่ายรูปให้หน่อย
ไปไว้นี่
พัดกล้องพัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่รูปวิดีโอเนาะ
ไม่ต้องชัดมากใช่
ปูอะไรอะเปิดแฟลช
เดี๋ยวนะ
จัก
ไหมหรือว่าเอาอย่างนี้
ไม่ไม่เอาอย่างนี้เห็นชัดไม่เป็นไร
วันชู มันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เลยอะ
ไหนดูซิ
เอาแล้ว
เรายัง ไปเนี่ยยังมึงหน่อยวะ
ได้ไหม
เอามึงหน่อยครับปลาหน่อยไหม
ได้ จะเฮ็ดปีกออกไป
ไปได้พี่น้อง กุ้งตัวนี้ครับเนี่ย ใส่กระหน่ำจิ้มมาเด็ด
โอ้จะครับแน่
อืม ก็หวานเลยวะ แซ่บพี่น้องเลย อืม แซ่บครับผมเดี๋ยวไป สุดยอดเลย
นะกินจิ้มมึงเลย
อ๋อของดิบพี่น้องมาที่นี่ไหมกุ้งสดๆจากแม่น้ำครับ
มาพี่น้องมา
หาขึ้นด้วยฝีมือเจ้าของนี่ โอ้ยแซ่บคักขนาดคุณไส้ข้าดง
หวานคักหวานคักหวานหวานหวาน
หวานวะ
หวาน
อุ้ยหวานคักกันวะ
อืม
หมูเป็นยังแซ่บครับพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่
แซ่บอยู่จ้า
แซ่บบ่แซ่บยูนบ่
แซ่บอยู่จ้า
โอ้ยสุดยอดพี่น้อง จบคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ถือว่าได้ กินมึกกินกุ้งกันเต็มยิ้มแล้วครับ ก็ฝากผลงานด้วยพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องชุมแพ Channel ด้วยพี่น้อง ฝากกด ติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อก็เป็นให้กำลังใจผมต่อไปครับผม <coughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ